เด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อยพี่ซ้ำด้ามพลอยถึงคราวจะต้องเปลืองตัวหมวดครับถึงจะจับผมก็ไม่กลัวที่ผมทำชั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงๆ
โอ้โหเสียงเพราะมากๆแล้วเก็บลูกองลูกเอื้อนหนูพี่จ๊ะเก่งจังเลยอ่ะ
เขามีเสน่ห์ในน้ำเสียงของเขาจริงๆนะครับในวันนี้
มาฟังดาวของเราบ้างดีกว่าคุณแจ็คกับสมศรี1992ครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อจ๋าแม่จ๋า ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอสีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัวขายตัวมัวชายในบาร์ โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำกรามกามา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า เขียนเบอร์ติดคิ้วติดตา ในตู้กระจกห้องแอร์ บอกกับพี่ดีๆสีจ้า ชายที่เจ้า <coughs> ตามมาหรือแมงดาชุดมา กันแน่ ที่หลอกทุนหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับบ้านเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน พี่ต้องอย่าหลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพาไปลดน้ำมนต์ ล้างข้าวเป็นดาวบ้านดอน ภาวนา
ถ้าเป็นสายฮานี่ ชนะเลยแจ๋วเลยอ่ะดีสนุกเฮฮามันมากแล้วก็ มีแปลงเพลงมีเรือเนื้อมีเพี้ยนมีอะไรได้หลายอย่าง มี พี่ต้องอย่าลงไฟแดง พี่ต้องอย่าลงไฟแดง
คือเอามารวมกันเลย
นี่ก็เป็นอีกคนแจ็คอะเป็นคนที่มีเนื้อเสียงดีเนื้อเสียงดีแต่ตอนนี้เพลงสมศรีอะมันยากเพราะเพลงพี่ยงอะเขาเป็นลูกทุ่งจ๋าพอเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋าๆแล้วเนี่ย
มันต้องมีลูกคอ
มันต้องมีลูกคอถึงพี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วเขาร้องเนี่ยฮะคือเขาไม่ได้เรียกว่าร้องเฉยๆพี่ยงอ่ะเขาเรียกว่าเขาแหกปากร้อง
เพลงนี้มันต้องตะแบง
ตะแบงร้อง
พี่ยงเขาเป็นคนแบบพลังเขาเต็มไง
อยากให้พ่อชนะ
อะไรนะ
พ่ออยากแข่งกับพ่อ
อยากให้พ่อชนะไม่ต้องอยากหรอกเขาชนะมึงแน่
ๆงั้นพี่จ้าออกมาเลยครับ เอาละวันนี้นะครับพี่จ๊ะจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ ถล่มได้หรือไม่ได้ ชูป้ายครับ ขาดเลยนะครับ ยินดีพี่จ๊ะด้วยนะครับวันนี้พี่จ๊ะก็เลยถล่มดาวได้รับไป 5,000 บาท
คุณคือยังไม่ขั้นสุดแต่แม่นุ้ยนี่แม่
โอ้วันก่อนแม่ทำลำให้พ่อดูขาข้างนี้แตะปุ๊บพาดข้างนี้
ครับ
ข้างนี้แตะปุ๊บพาดข้างนี้หัวหันไม่เห็นผมพูดคำเดียวเลย
ว่า
โอ้โห จริงๆลูก